วัสดี ไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้ฮะเรา
ไม่อะ เออ
ไม่เหรอ
แล้ว ที่ทำงานนั่นเดือหยุดหรือเปล่า
โอ้ยถึงจะหยุดยังไงนะต้องทำงานเรามันเป็นลูกจ้างเขาไม่ใช่เจ้านายเขาจะยังไงยังไงก็ต้องทำงานวันยังค่ำอ่ะ
งั้นก็แปลว่าวันนี้น้าเดือต้องออกไปจากบ้านใช่ไหมคะ
อืมทำไมเหรอ
เอ๊ะ แล้ว ที่ทำงานนัดเดือมาบ้านกับที่บ้านไปที่ทำงานนัดเดือ อย่างไหนมันจะมีร้านขายหนังสือมากกว่ากันล่ะฮะ
อะไรกันเนี่ยฮะ เราสองคนมีอะไรเกิดขึ้นฮะบอกมาซะดีๆเร็วเข้า
ก็คือเอ่อเราสองคนนะคะอยากได้หนังสือการ์ตูนมาอ่านอีกเล่มหนึ่งอะค่ะ
อะไรหนังสือการ์ตูน
ค่ะ
เมื่อวานก็ซื้อให้เมื่อวานซื้อก็ซื้อให้เอาอะไรกันอีกมากมายคืนซื้อมากกีน้าก็ล่มจมแย่สิ
อ้าว
เออ
ก็เล่มเมื่อวานอ่านจบแล้วอ่ะ
อ่านจบแล้วก็อ่านทัวร์ไปก่อนนะไม่เอาอีกแล้ว อะไรกันนี่รู้ไว้สักมั่งสิเราไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไรต้องหัดรู้จักประหยัดกันซะมั่ง ซื้อกันอยู่เรื่อยหนังสือการ์ตูนเข้าใจเปล่า
แต่แม่นั่นเดืออีกเล่มเดียวเท่านั้นนะคะ
ไม่อ่ะอีกเล่มหนึ่งก็ไม่ได้ทั้งสิ้นน่ะซื้อให้แล้ว เอางี้ ไว้รอให้นางเงินเดือนออกก่อนแล้วค่อยซื้อให้อีกเล่มหนึ่ง
โอ้อีกตั้งหลายวันน่ะ
ก็ต้องรอแหละ
นี่นะ น้าเดือถ้าเกิดมีใครเขารู้เข้าว่าน้าเดือเอาเราสองคนมาเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงไม่ให้เรามีความสุขอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดมีใครรู้เข้าแล้วเขามารับเราสองคนไปเป็นบุตรบุญธรรมอ่ะและน้าเดือจะเสียใจ
มากไปแน่มากไปมากไปแล้วอย่าพูดอย่างนี้อีกนะน้าไม่ชอบนะมาทำเป็นขู่นะมาทำพูดอะไรอย่างนี้ไม่เอาอะ น้าจะไปทำงานแล้วแล้วก็หนังสือการ์ตูนไม่มีทางได้เข้าใจไปซะด้วย
นี่ น้าเดือเขาไม่ค่อยมีเงินหรอกนะคุณบุ้ง เมื่อเช้าน้าเดือให้ผมไปหยิบเงินนะผมแอบเปิดในกระเป๋าตังค์ดูอะมีเงินอยู่แค่หกสิบบาทเอง และเนี่ยอีกตั้งหลายวันกว่าจะสิ้นเดือน แกไม่ค่อยมีเงินหรอก
ไม่รู้ล่ะถ้าเกิดมีมหาเศรษฐีมารับแด้กับบุ้งไปเลี้ยงนะ แด้ก็จะไปอยู่กับเขาด้วยล่ะ
เอ๊ะ รู้รู้สึกจะมีคนมานะ
อ้าว น้องแก้วเปิดสิ
อ่าคุณบุ้งอยู่ใกล้ประตูเปิดหน่อยนะ
ไม่อะอายุมากเปิดก่อน
ไป
บ้านนี้ใช่แน่เลยว่านางสุข
ใช่แน่เจ้าค่ะคุณนาย
อืม
ก็เจียมมันเป็นเข้ามาสืบให้เราอ่ะเด็กสองคนเนี่ยอยู่ที่บ้านนี้แน่เลยค่ะ
อ้าวแง่แล้วมันไม่เคาะประตูเคาะเรียกก็เลย ว้าวอ้าวโอ้ โอ้ โอ้
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีจ้ะ
มาหาใครนะฮะ
บ้านนี้บ้านคุณมะเดื่อที่มีหลานสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วเจ้าค่ะบ้านนี้แหละ
เออโอ้ ไหนไหนแล้วนี่อย่างนั้นนี่ก็เป็นเจ้าบุงมาสิใช่ไหมโถอุแบบอุแม่เจ้า ย หมาโตเร็วสูงใหญ่เหลือเกินโถ พ่อบุ้งนี่กี่ขวบแล้วลูกฮะ
หลายหลายขวบแล้วฮะ
หลายขวบแล้วเหรอ
ฮะแต่คุณป้าฮะ
ฮะ
ผมไม่ใช่ชื่อบุ้งนะฮะ
อ้าว
ผมชื่อแก้วฮะ ผมมาอาศัยอยู่กับน้าเดือฮะ
อ้าวแล้วแล้วไหนเจ้าบุ้งอ่ะ
อยู่ในบ้านฮะเชิญเลยฮะ
อืม
ไม่รู้ไม่เป็นไรขโมยได้
ไหนก็เจ้าบุ้งอ่ะฮะ
ผมเนี่ยแหละฮะบุ้ง เออแล้วคุณยายมาหาใครอ่ะ
โอ้ เจ้าบุ้งเหรอ โถโอ้ยอ่านยากโถพระคุณรุนหัว อืมแล้วนี่ก็คงเอ่อดักแด้ใช่ไหมล่ะลูก
ดักแด้
เอาดักก็ดักเอาดักแด้ของย่าโอ้โห ผักบุ้งดักแด้ตัวเออไม่ได้เจอกันเป็นไงเป็นไงบ้างลูกหืมเป็นไงลูก
ตายคุณนายเจ้าค่ะ
ฮะ
ดูสิเจ้าค่ะคุณบุ้งเนี่ย
เป็นอะไรอ่ะ
หน้าเหมือนคุณตึงเปียบเลยเจ้าค่ะ
ฮะ
ดูสิเจ้าค่ะน่ะ
ไอ้บุ้งไอ้ยาดูหน้าหน่อยสิ หืม เออ
เหมือนไหมคะ
จริงด้วย โอ้ โอ้ บุ้งหลานย่า ทำไมเหมือนพ่อตึงไม่มีผิด เห็นแล้วอยากจะร้องไห้ โอ้โห
คุณยายคุณยายเป็นใครอะคะ
เออ
อยู่ๆมันล้อชื่อพ่อ ตึงอ่ะ
โอ้ พ่อคุณคุณรู้ไหมคุณยายคนนี้คือคุณแม่ของคุณตึงเจ้าค่ะ
งั้น คุณคุณ คุณยายก็เป็นคุณย่าของเราสิคะ
ใช่แล้ว
ใช่เลยสิลูกโถ่เอ้ยนี่ลูกนะที่ย่ามาเนี่ยก็มาหาหลานรู้ไหมต้องมาเที่ยวนี้นะเนี่ยย่ามีขนมข้าวต้ม
เนี่ยค่ะ
ไหนอยู่ไหนอะตะกร้าน้องสุกนี่มีขนมมาแยะเลยลูกเดี๋ยวนี่จะบอกให้ แถมมีหนังสือการ์ตูนมาอีกจ้ำหนึ่งเลยลูก อืมของชอบไม่ใช่เหรอลูก
หนังสือการ์ตูน
เออ
โอ้ยดีจังเลยงั้นคุณคุณย่านั่งก่อนนะคะ แย่ไม่ทราบจริงเลยค่ะว่าคุณย่ายังอยู่อ่ะ
นั่นน่ะสิเอากินขนมข้าวต้มกันสิลูก นี่เขาอยู่ได้ยังไงบ้านช่องเรา ลกลุงรังอย่างนี้ นี่ก็คงเรียกอดๆอยากๆกันสิใช่ไหม
อุ้ยไม่หรอกค่ะ
อืม
ที่คุณแด้คะ ป้าจะเล่าให้ฟัง บ้านคุณย่าที่เมืองกาญนะคะ ว่างวันนี้สัก สักเท่านึงได้มั้ย แล้วก็ยังมีที่นาอีกตั้งห้าสิบไร่ให้เขาเช่า
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณย่า
อืม อ้าวอ้าวอ้าวนี่ไม่ได้นั่งดีๆสิเป็นผู้หญิงยิ่งเลยนะนั่งเหยียดแข้งเหยียดขาอย่างนั้นน่ะฮะ นี่ยังเก็บเขาคงจะไม่ได้อบรมสั่งสอนกันเลยนะเนี่ยนะ แล้วดูสิอืมฝุ่นหนาฝนคืนนี้เราจะค้างที่นี่กันลงไหมเนี่ย
ก็ต้องลงกันละค่ะ ตายคุณนายดูหน้าคุณบุ้งสิเจ้าคะ
มา
หน้ามันคุณตึงเปียบเลยนะคะ ไม่ว่าแกจะเดินจะเหินหรือแกจะนั่งอ่านหนังสือ มันช่างเหมือนกันจริงๆนะคะนายดูสิคะ
อย่าอย่าอย่าลูกอย่าอย่าลูกอย่ายิ้ม อย่ายิ้มลูก อย่าเห็นยิ้มมาเหมือนพูดถึงใจใจไม่ดีเลย
คุณย่าทำไมถึงใจไม่ดีอะคะ
ลูกก็ก็ตอนพ่อถึงตอนเล็กๆกันนะ สน สนเหลือเกิน ย่าก็ตีสิตี แล้วก็ เขาก็เสียใจ แล้วก็หนีออกจากบ้านไป แต่ย่าน่ะไม่ทันจะให้เงินให้ทองก็ใช้หรอกเขาก็มาตายไปอย่างเงี้ย แล้วพอเห็นหน้าพอบุ้ง เหมือนอย่างกับตัวตายตัวแทนอย่างเงี้ย แล้วเราจะมาไม่ให้ย่าใจไม่ดีได้ยังไง พอนึกขึ้นมาแล้วโอ้ยพูดแล้วขนลุก
ปะโถคุณนายก็กลัวอะไรก็ไม่รู้เจ้าค่ะก็คุณตึงอ่ะลูกชายคุณนายนะเจ้าค่ะ
โอ้ จะลูกหรือจะใครก็ตามอ่ะ ลองตายแล้วมันก็เป็นผีด้วยกันทั้งนั้นแหละมันโถ่เอ้ยเข้ามาไม่บอกไม่กล่าว
อ่าเด็กๆนะกลับมาแล้วนี่หนังสือการ์ตูนสองเล่มซื้อมาให้ เออ เออผมผมเข้าบ้านผิดว่าครับเนี่ยโทษนะ
ฮ่า ฮ่า
น้าเดือคะไม่ผิดหรอกค่ะเนี่ยคุณย่าของแด้กับบุ้งค่ะ
อืม
และหนังสือการ์ตูนสองเล่มนี้นะคะ
เออไหวพระ
ไม่เอาหรอกค่ะ
ทำไม
เพราะว่าคุณย่าซื้อมาให้ทีเดียวสิบเล่มเลยรู้ไหมคะ อืม
อืม แด้ แด้ ตื่นได้แล้ว เร็ว
อะไรเขา คุณย่า
เออก็ตื่นนะสิลุกลุกเร็วๆค่ะ
นี่มันกี่โมงคะ
อืมตีห้าครึ่งกว่าได้แล้วมั้งตื่นได้แล้วล่ะ
โอ้ยยังเช้าอยู่เลยคุณย่าปลุกแด้ทำไม
เอ๊ะแด้นี่ยังไงกันนะ เช้าอะไรตื่น นี่จะสอนให้รู้ไหมเป็นผู้หญิงน่ะมันต้องตื่นก่อนนอนทีหลัง อืม
วันนี้มันวันหยุดของแด้นี่คะคุณย่า
จะหยุดหรือไม่หยุดมันก็ต้องตื่นทั้งนั้นแหละ ตื่นแล้วก็ต้องเก็บพิติเก็บผ้าห่มผ้าผ้าห่ม อะไรกัน ตื่นได้แล้ว
อืมย่า
ตายแล้ว อะไรกันเนี่ยทำไม ทำไมห้องมันได้รกรุงรังอย่างนี้เหรอ วานนี้เราไม่ทันเห็นมันเข้ามามืดมืด นาเขาเลี้ยงหลานเขายังไงกันนะ ตายตายดูสิเนี่ย ดู อะไรกันเนี่ย ลงรางไปหมดเห็นถ้าจะต้องจัดทั้งบ้านทั้งห้องกันแล้วล่ะเนี่ย ตายแล้วขี้ผงขผงเต็มไปหมด ตาย อะไรกันเนี่ย ถุงเท้า ไงมันเลยเห็ดอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งกันนี่ตายแล้วโถ่เอ้ย เนนถ้าจะต้องจัดกันทั้งบ้านเป็นแน่ทีเดียวเนี่ย นี่แน่ยายแด้ ตื่นได้แล้ว
ย่า
ตื่น
เอาแล้วค่ะ
คุณย่าสั่งให้ทิ้งตรงเลยบ่นแต่ว่าลกลก
นี่เรายังเหลือห้องข้างหลังบ้านอีกห้องนึงนะเนี่ย แม้จะเก็บของก็ไม่ให้มีฝุ่น
เมื่อเช้านะผมก็ขัดห้องน้ำไปตั้งสองเที่ยวเนี่ย แกบ่นว่าไม่สะอาดไม่สะอาดตอนนี้ไม่รู้สะอาดพอยัง
เนี่ยแด้ไม่เคยเหนื่อยเท่านี้มาเลยตั้งแต่เกิดอ่ะ
เออเอาน้องโต ลากวางเนี่ยออกมาเอามารวมกันเอาไว้ตรงนี้เออเผาพร้อมๆกันเลย เอา เศษกระดาษทั้งนั้น
เฮ้ย นี่มันของห้องน้าเดือนี่ฮะ
อุ้ย ไหนดูสิมีแต่โน้ตเพลงของน้าเดือทั้งนั้นเลย
อืม
เนี่ย
เผาไม่ได้นะคะ
อาชีพของน้าเดือนะฮะเนี่ย
เนี่ย
โอ้ย ลกจะตายเห็นแล้วอยากจะเป็นลม
เออ ผมว่านะฮะ ไว้รอถามน้าเดือก่อนดีกว่า ผมรู้ว่าอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยน้าเดือจะต้องกลับมาแน่ๆเลยฮะ
เหรอ
ฮะ
อ่าน้ากลับมาแล้ว
เออ
สงสัยจะเข้าผิดบ้านอีกแล้วสิครับเนี่ย
ไม่ผิด ดีแล้วคุณมะเดื่อมาก็ดีแล้วนะ
ครับ
ไปดูซะของอันไหนมันควรจะเก็บหรือควรจะเผาทิ้งสักทีไปดู อันนี้เอาไว้เหรอ อืมดูซะ
เผาเลยเหรอฮะ
เออ
อันนี้มันของจากห้องผมทั้งนั้นนี่มันโน้ตเพลงผมทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะเนี่ย
อืมใช่ ก็เนี่ยถึงคราวแล้วที่จะต้องดูสักทีว่าบ้านหลังนี้น่ะมันมีระเบียบแค่ไหนมันรกรุงรังยังไง บ้านช่องห้องหอไม่เป็นระเบียบเลยเอาละมาพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ดีแล้วนะ นั่งลง ย่ามาที่นี่ครั้งนี้นะเพราะเพิ่งรู้ว่ายังมีหลานอีกสองคน แล้วก็ถูกเลี้ยงอย่างอดอดอยากอยากไม่มีระเบียบเลย <laughs> ย่า ซึ่งมีทรัพย์สมบัติมหาศาล แล้วก็ มีหลานอีกสองคนย่าถึงได้ตั้งใจมาเอาหลานย่าไปเลี้ยงให้มันมีระเบียบให้มันอิ่มหนำ แล้วก็ให้มีความสุขกว่าที่อยู่ที่นี่
คุณย่า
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 เออ หมาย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 ความว่าคุณย่าจะเอา แด้กับบุ้งไปเลยครับแต่แต่เขาเป็นหลานผมนะฮะเขาอยู่กับผมนะฮะ
หืม หืม แต่ว่าอธิบายที่น้องสุข
แล้วก็เป็นเศรษฐีร่ำรวยซะด้วย
นั่นเหตุผล
แต่แต่เราก็อยู่กันของเราได้ตามสบายอะฮะเราอยู่กันตามอัตภาพของเราเรามีแค่ไหนเราก็มีอยู่แค่นั้นนะฮะ
ดิฉันจะบอกให้นะคะคุณ คุณจะได้ตัดอนาคตเด็กเลย คุณจะเอาเด็กเลี้ยงไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเด็กไปอยู่กับคุณย่านะคะมันจะได้มีความสุขและแจ่มใสมั่งโดยที่มีดิฉันเนี่ยเป็นผู้ดูแล
เออ เอาครับทางนั้นก็ เป็นว่าตกลงฮะคุณย่ารับแด้กับบุ้งไปอยู่ด้วยเลยได้เพราะว่า คงจะเลี้ยงดีๆกับผมแน่
อืม
น้ำมะเดื่อหมายความว่า
อืม
น้าเดือคะ
ดีมาก คุณมะเดื่อที่พูดเข้าใจง่ายอย่างนี้นะ เอาละ ย่าก็สบายใจ พรุ่งนี้เป็นอันว่าหลานทั้งสองคนเก็บข้าวเก็บของเตรียมไปอยู่กับย่าได้แล้ว
เราจะไปพรุ่งนี้เหรอคะ
อืมพรุ่งนี้สิ อ้าวนางสุกนั่งอยู่ทำไมขยุกขยิกอยู่ทำไมไปเก็บข้าวเก็บของสิ
โอ้มันคันอะไรเจ้าค่ะ
เออ สันนิบาตด้วยนั่นน่ะ
เราสองคนน่ะไม่อยากไปจากที่นี่เลยอะค่ะจริงไหมบุ้ง
ใช่ เราไม่อยากจากไปจากที่นี่เลย
แด้ บุง คุณย่าพูดถูกนะ เรา ไปอยู่กับ ไปอยู่กับเขาแล้วมัน มาไปนอนละราตรีสวัสดิ์จ้ะ ขอให้หลานทั้งสองคนมีความสุขนะ
ไหนคุณแด้เคยบอกว่าเกิดมีเศรษฐีมาขอไปเลี้ยงอ่ะจะรีบไปอยู่ทันทีเลยไง
โหยแด้ก็พูดขู่ไปอย่างนั้นเองอะใครจะไปรู้ล่ะว่าจะมีเรื่องจริงเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
บุ้งมันไม่อยากจากไปจากที่นี่เลย บุ้งคิดถึงน้าเดืออยากอยู่น้าเดือ
ถ้าเกิดแด้ไปอยู่กับคุณย่านะแด้คงจ๋องตายแน่เลย
เออแล้วเราจะพอมีทางไหมเนี่ย ที่จะอยู่น้าเดือต่อไปอ่ะ
คงจะลำบาก
มี ต้องมีสิ เราไม่อยากไปอยู่กับคุณย่าใช่ไหม เราก็ต้องทำให้คุณย่าไม่อยากพาเราไปอยู่
ทำยังไงล่ะ
ก็บุ้งอ่ะจำได้มาว่าคุณย่าของเราอ่ะโรคกลัวผีขึ้นสมอง แล้วบุ้งอ่ะก็หน้าเหมือนคุณพ่อเปียบเลยอ่ะ และเรื่องนี้นะก็ต้องให้หนอนแก้วอ่ะร่วมมือกับเราด้วยตกลงไหมล่ะ
แล้วไง ตกลงเลย
คุณแม่ฮะ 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 คุณแม่ฮะ
เฮ้ยตาบุ้ง
ผมไม่ใช่บุ้งผมชื่อตึงฮะ คุณแม่ฮะ คุณแม่ฮะ
ตึง
คุณแม่ฮะ
ฮะ
คุณแม่ฮะ
ตึงจริงๆแบบนี้ แม่ แม่ ช่วยย่าด้วย
คุณแม่ตีผม
นี่
คุณแม่ตี
นี่ ตึง ไม่ ตึงจริงๆเหรอ ไม่ ไม่ใช่บุ้งเหรอ
ไม่เชื่อผมจะแสดงอภินิหารให้ดู
แม่ ช่วยย่าด้วยไปที่ชอบที่ชอบเถิด แม่ช่วยย่าด้วย
คุณแม่ คุณแม่เอาเจ้าบุ้งไปนะผมอยู่ในตัวเจ้าบุ้งอะฮะ
ช่วยแม่ช่วยย่าด้วยสุขสุข เก็บของแล้วเข้า อยู่ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วสุขแล้ว
ไปกันหมดแล้วใช่ไหม แต่เช้าเลยนะ
น้าเดือคะ เราไม่ไปไหนแล้วล่ะค่ะเราอยู่ที่นี่กับน้าเดือ
บุ้งก็อยู่ด้วยแหละเอ้ย
แม่ดีใจจังเลยที่ไม่ต้องไปจากที่นี่อ่ะ
นะ
อะไรกันเนี่ย ยังไม่ยังไม่ได้ไปกับคุณย่าเหรอ
ไม่ได้ไปอะค่ะ
อ้าวแล้ว
ได้แกล้งพูดเล่นไปอย่างนั้นเองค่ะ
ก็
นี่รู้ไหมแด้ทำยังไง แด้กับบุ้งกันนะแกล้งหลอกคุณย่านะ
ใช่
คุณย่านะกลัวกุ้งฟ้องเลย
สั่น
สั่นอย่างนี้เลย ก็เลยไปตั้งแต่เช้าเลยอะ
นี่
อะไรคะ
น้าดีใจนะที่เราสองคนอยู่ไม่ไปกับคุณย่านะ แต่เราสองคนทำไม่ถูกรู้ไหม
เรื่องอะไร
เราสองคนไม่ควรทำอย่างนี้กับคุณย่าเข้าใจเปล่านั่งลง น้าต้องการให้เราสองคนเนี่ยนะเขียนจดหมายไปบอกคุณย่านะขอโทษคุณย่าและชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดเข้าเข้าไปให้หมดด้วยเข้าใจเปล่า
แต่พี่แด้ทำอ่ะโบ้งแหละพี่แด้โบ้งกัน
เอาละเอาละไม่ต้องเถียงกันนะเราสองคนช่วยกันเขียนคนละครึ่งเข้าใจเปล่า
หนอนแก้วก็ทำด้วยนะ
อ่านอนแก้วนายอีกแล้ว
คือคุณย่าฝากเงินให้คุณบุ้งไปรักษาตัวฮะ
คุณย่า
ฮะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
นี่แด้ว่าในนี้นะต้องมีเงินเยอะแยะเลยอ่ะ
เงิน
เพราะคุณย่าบอกว่าเป็นเศรษฐีอ่ะแล้วก็บอกว่าบุ้งเป็นโรคร้ายแรงด้วย
แต่หัวหน้าฮะ งานเนี้ยผมก็ผิดด้วยนะฮะ แต่เพื่อความสุขของบ้านเนี้ย ผมก็ต้องยอมครับ